Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อะคาร์ 1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับ อย่าลืมนะครับแวะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา www.youthcareyou.com www.yutcareyou www.youthcareyou.com นะครับ แล้วก็ 2 วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรง วิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A at sign พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A at sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัว ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรงได้แล้ว เชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับทางเลือกที่น่าสนใจในการลงทุนโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆของ LTF RMF นะครับก้าวสู่โลก LTF RMF ก้าวสู่อนาคตที่มั่นคงกับบลจ.ธนชาตนะครับลงทุน LTF RMF กับบลจ.ธนชาตวันนี้พร้อมรับสิทธิลดหย่อนภาษีหลากหลายกองทุนเด่นเพิ่มโอกาสสร้างอนาคตให้มั่นคง TLTFD กองทุนหุ้นไทยระดับ 4 ดาวจาก Morningstar และ T-Low Beta RMF กองทุนหุ้นไทยผันผวนต่ำผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปี อันดับ 1 ในกลุ่มไทย Equity RMF สนใจสอบถามข้อมูลได้ที่บลจ.ธนชาต 02 126 8399 02 126 8399 แล้วกด 0 นะครับ หรือติดต่อได้ที่ธนาคารธนชาตจำกัดมหาชน 1770 ครับ นอกจากนั้นครับบลจ.ธนชาตยังเสนอขายกองทุนตราสารหนี้ 3 เดือน เสนอขายตั้งแต่วันที่ 17 จนถึงวันที่ 21 ธันวาคมนี้ กองทุนตราสารหนี้ 3 เดือน ประมาณการผลตอบแทน 1.6% ต่อปี ลงทุนขั้นต่ำ 1,000 บาท เสนอขายตั้งแต่วันที่ 17 จนถึงวันที่ 21 ธันวาคมนี้นะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ย้ำอีกครั้งหนึ่งที่บลจ.ธนชาต 02 126 8399 02 126 8399 แล้วกด 0 หรือที่ธนาคารธนชาตจำกัดมหาชน 1770 นะครับ กลุ่มบริษัทศุภาลัยร่วมกับกลุ่ม FN Outlet เตรียมเปิดตัว Save Now 25-27 ธันวาคมนี้ครับโดยดร.ประทีปตั้งมติธรรมประธานกรรมการบริหารบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนและบริษัทหาดใหญ่นครินทร์จำกัดซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มศุภาลัยร่วมกับคุณปรีชาส่งวัฒนาประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัท FN Factory Outlet จำกัดแถลงข่าวเปิดตัว Save Now ศูนย์จำหน่ายสินค้าและของใช้ในบ้านแนวใหม่เจ้าแรกของเมืองไทยใจกลางเมืองหาดใหญ่ในโครงการอาเซียนพลาซ่าของบริษัทหาดใหญ่นครินทร์จำกัดจังหวัดสงขลาโดยเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 25-27 ธันวาคมนี้นะครับนอกจากนั้นขอแสดงความยินดีด้วยกับศุภาลัยจำกัดมหาชนคว้า2รางวัลดีเด่นจาก SET Award คือรางวัลบริษัทจดทะเบียนด้านผลการดำเนินงานดีเด่นและรางวัลผู้บริหารสูงสุดดีเด่นนะครับขอแสดงความยินดีกับศุภาลัยจำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับแคมเปญสุดคุ้มแห่งยุคตามคำเรียกร้องกลับมาอีกครั้งซัสโก้ใจดีดีเติม500ลุ้น5ล้านสถานีบริการน้ำมันซัสโก้คืนกำไรแก่ลูกค้าทั่วประเทศอีกครั้งรับปีใหม่ 2559 ด้วยแคมเปญโปรโมชั่นสุดคุ้มกลับมาอีกครั้งซัสโก้ใจดีดีเติม500ลุ้น5ล้านหลังประสบความสำเร็จมากมายกับการจัดแคมเปญไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมานะครับโดยแคมเปญนี้กลับมาใหม่กติกาง่ายๆครับเพียงเติมน้ำมันครบ500บาทและฟรีคูปองชิงโชค1ใบเขียนชื่อที่อยู่บนคูปองส่งชิงโชครางวัลต่างๆลงในกล่องรับชิ้นส่วนณสถานีบริการน้ำมันซัสโก้สาขาที่ร่วมรายการทั่วประเทศนะครับลุ้นรถยนต์ BMW X1 รถกระบะ Toyota Revo รถมอเตอร์ไซค์ Yamaha รุ่นฟีโน่และบัตรเติมน้ำมันซัสโก้มูลค่า 2,000 บาทรวมแล้วกว่า200รางวัลรวมมูลค่ากว่า5ล้านบาทนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง 29 กุมภาพันธ์ 2559 ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้ซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูครับเรื่องของธีมของเศรษฐกิจไทยแล้วก็ตลาดหุ้นสำคัญสำคัญทั่วโลกนะครับรวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยว่าปีหน้าทิศทางจะเป็นอย่างไรธีมการลงทุนหลักธีมไหนน่าสนใจบ้างในมุมมองจากทางบลจ.ธนชาตนะครับช่วงนี้ครับผมเชิญคุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบลจ.ธนชาตให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณบุญชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับยุทธนะครับ
วันเสาร์อย่างนี้เห็นว่าตอนบ่ายๆเนี่ยทางบลจ.ธนชาตพาลูกค้ารายใหญ่รายสำคัญไปดูหนังเลยครับ
ครับก็เป็นการขอบคุณลูกค้าใน1ปีที่ผ่านมาครับ
ครับลูกค้าชอบไหมฮะ
ก็ดีฮะ
บรรยากาศอย่างนี้ต้องดูหนังซะหน่อยใช่ไหมฮะ
ก็ช่วงสิ้นปีอะครับก็ถือว่าในแง่ของการลงทุนปีนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
มันมีความผันผวนเยอะ
ครับ
นะฮะสิ้นปีก็ถือว่าโอเคเราก็พักผ่อนนะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ปีหน้าเริ่มกันใหม่
ดูหนั งแก้ความผันผวนของตลาด <laughs> ปลอบใจปลอบใจนะฮะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมองปีหน้าหน่อยครับคุณบุญชัยครับในมุมมองของทางบลจ.ธนชาตมองเศรษฐกิจไทยปีหน้าปี
ครับ
2016 เนี่ย
ครับ
จะกระเตื้องขึ้นมาได้อีกเยอะไหมครับเนี่ย
ผมก็ยังมองทิศทางที่เป็นบวกนะครับ
ครับ
เศรษฐกิจโดยรวมๆเรียกว่าตกท้องช้างในปีนี้ไปแล้วปีหน้าคงน่าจะค่อยๆฟื้นตัว
ปีนี้เป็นจุดต่ำสุดแล้วครับ
ครับก็ในช่วงปี2ปีนี้ผมคิดว่ามันก็คงผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปแล้ว
ครับ
ปีหน้าก็มันน่าจะดีขึ้นนะครับปัจจัยสำคัญเนี่ยก็คงเห็นเศรษฐกิจโลกที่เขาประมาณกันด้วยตัวเลขการขยายตัวก็ดีกว่าปีนี้
ครับ
แต่มันก็มีปัจจัยความเสี่ยงที่ต้องติดตามค่อนข้างใกล้ชิด
เรื่องไหนบ้างครับ
สำคัญสุดคือเรื่องเฟดซึ่งขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วเมื่อวันพฤหัส
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็ขึ้นมา 0.25 ซึ่งก็เรียกว่าขึ้นสักที นะครับหลังจากที่รอกันมานาน
ผมจำได้คืนที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยดาวโจนส์บวกเยอะเลยเขาบอกโล่งใจ
ฮะ ครับ ครับแต่ว่า
<laughs> ขึ้นสักทีรอตั้งนานแล้ว
ก็มาลงตอนที่ราคาน้ำมันมันร่วงเยอะ
ใช่
นะฮะผมคิดว่าเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามดีกว่านะครับ
ครับจะขึ้นเร็วขึ้นช้าขึ้นต่อเนื่องขึ้นมากขึ้นน้อย
ครับ ครับเพราะ ว่ามันมีเงินที่มันวิ่งออกมาเยอะมากนะครับซึ่งก็ต้องวิ่งกลับไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนทั่วโลกก็ต้องจับตามอง
ครับ ประเด็นฟันโฟลไหลกลับไปยังสหรัฐใช่ไหมครับ
ครับครับซึ่งอันนี้ก็ต้องดูความแข็งแรงของเศรษฐกิจสหรัฐเหมือนกัน
ครับ
ว่าขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วมันจะมีผลมากน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยก็เรียกว่าต้องติดตามตลอดทุกๆ6สัปดาห์
ครับ ครับ
เพราะเขาประชุมกันที6สัปดาห์ครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับอันถัดมาก็คงเป็นเรื่องเศรษฐกิจจีนนะครับซึ่ง
เศรษฐกิจจีน
จริงก็เขาก็ประกาศแล้วว่าเขาปีหน้าเขาคิดว่าเขาจะโตประมาณ 6.8 นะครับซึ่งก็ถือว่าในอัตราที่น่าพอใจนะเพราะว่าปีนี้โดยรวมๆแล้วนักลงทุนคิดว่าประมาณ7ออกมาสัก
ครับ
6.9 ถึง 7 มันก็ไม่น่าเกลียด
ก็ใกล้เคียง
ครับเพราะเศรษฐกิจจีนใหญ่
ครับ
ถูกไหมครับเพราะโตในอัตรา 6.8 ที่เขาคาดการณ์ในปีหน้าสำหรับผมคิดว่ายอมรับได้ครับแต่ว่าความคาดการณ์ของผู้ลงทุนเนี่ยก็อีกแบบหนึ่ง
ครับ
ก็อยากให้จีนเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกนะครับเพราะฉะนั้นออกมาอัตรานี้อาจจะต้องไปติดตามดูว่าเศรษฐกิจจีนจะเป็นยังไงในปีหน้าจริงๆอันนี้ก็เป็นปัจจัยตัวที่2ที่ต้องตาม
ครับ ครับ ครับ
นะอันที่3คือน้ำมันแหละครับ
น้ำมันจะลงไปได้อีกเยอะไหมครับเนี่ย
ครับในส่วนหนึ่งมันก็เป็นข้อดีนะครับเพราะว่ามันก็ทำให้เงินเฟ้อมันก็ไม่สูง
ครับ
แล้วก็มันก็เป็นต้นทุนซึ่งก็ถูกลงนะครับเพราะว่าเรายังใช้น้ำมันกันอยู่ถึงแม้จะแนวโน้มจะค่อยๆชะลอตัวลงก็ตามแต่เราก็ยังคงใช้ น้ำมันอยู่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยซึ่งนักลงทุนก็กลัวว่า
อืม
เศรษฐกิจนี้มันจะไม่ฟื้นหรือเปล่า
ครับ
ก็ทำให้ราคาโภคภัณฑ์ทั้งหลายแหล่นี่มันก็เป็นประเด็นที่ต้องตาม
ถ้าน้ำมันต่ำๆราคาหุ้นพลังงานก็ยังจะไม่ฟื้น
ก็เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยนะครับ
ใช่แล้วราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆก็ยังต่ำตามราคาน้ำมันด้วย
ใช่ครับฮะมันก็จะเป็นอะไรซึ่งต่อเนื่องกันมาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องเรียกว่าก็ต้องตามดูนะครับ
ครับ ครับ
ตลาดปีหน้าผมคิดว่าน่าจะดีกว่าปีนี้นะครับ
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นตลาดที่ก็เรียกว่าผันผวนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ปีนี้ก็เรียกว่าผันผวนแล้วนะ ปีหน้ายังคงอยู่ในสภาวะอย่างนี้ต่อไป
นะอันนี้พูดถึงตลาดหุ้นโดยรวมทั้งโลก
นะครับ ครับคงอยู่ในช่วงที่ผันผวนนะครับ
และถ้าถามเฉพาะตลาดหุ้นไทยล่ะครับ
ตลาดหุ้นไทยจริงๆก็ส่วนหนึ่งก็อิงกับตลาดหุ้นนอกนะครับ
ครับ
มันก็มีเรื่องของกระแสฟันโฟลนะครับนี่ฝรั่งก็ขายไปเยอะแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ยังคงขายได้อีก
อา
นะฮะ
<chuckles>
แต่ว่าก็ต้องตามดูเรื่องฟันโฟลนะครับซึ่งก็ต้องดูจากค่าเงินด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับ
ค่าเงินเขามองว่าน่าจะอ่อนต่อหรือเปล่าครับคุณบุญชัย
ก็ทุกคนก็มองว่าดอลลาร์แข็ง
ครับ
ดอลลาร์แข็งโดยบาทก็ต้องอ่อนนะครับ
ครับ ครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์บ้านเราปีหน้าน่าจะอยู่แถวๆสักเท่าไหร่ครับ
<laughs> ผมว่าก็น่าจะดีกว่าณสิ้นปีที่ปิดนะ <laughs> คือเศรษฐกิจบ้านเราผมคิดว่าทางภาครัฐเนี่ยก็มองเห็นปัญหานะครับ
ครับ ครับ
ว่าถ้าเศรษฐกิจโลกไม่สดใสมากนักเนี่ยก็ต้องกระตุ้นจากภายใน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่เราเห็นกันเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง
ครับ ครับ
ดีขึ้นนะครับ
เอางี้ครับปีหน้าดัชนีตลาดหลักทรัพย์บ้านเราถึง 1,500 จุดไหมครับ
ผมว่าในไตรมาสหนึ่งอาจจะเหนื่อยหน่อย
ครับ
เพราะว่าหลายๆโครงการก็ยังไม่เห็นทิศทางชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นในไตรมาสหนึ่งอย่างที่ได้มีการประเมินไว้หรือเปล่า
ครับ
แต่ผมคิดว่าไตรมาส 3-4 เนี่ยน่าจะชัดละ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในช่วงครึ่งแรกของปีอาจจะทรงๆนะครับ
ครับ
ก็จะไป speed up ในช่วงครึ่งหลังครับ
แล้วกลยุทธ์การลงทุนของบลจ.ธนชาตในปีหน้า
ครับ ครับ
จะเน้นธีมไหนเป็นหลักจะใช้แนวทางยังไงบ้างครับ
ครับผมว่าคงหลีกไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คงเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ
อืม
อันที่สองคงต้องไปดูเรื่องธุรกิจที่เรายังคงได้ประโยชน์อยู่
ครับ
นะฮะก็ต้องยอมรับว่าท่องเที่ยวก็เป็นธุรกิจที่จนถึงวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็น
อืม
sector เดียวที่ยังเป็นตัวชู
ยังทำเงินอยู่
ใช่ครับนะฮะก็มีแนวโน้มที่ขยายตัวต่อเนื่องนะครับนั่นก็ต้องไปดูในธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สอง sector นี้คงเป็นจุดที่เราคงต้องมองแล้วก็
1โครงสร้างพื้นฐาน 2ธุรกิจเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว
มุ่งหา ครับ ครับส่วนธุรกิจอื่นๆที่ต้องไปดูเรื่องใครที่ได้ผลประโยชน์จากราคาน้ำมันที่ลดลง
ครับ
ใครที่ขยายธุรกิจไปแถบ CLMV ซึ่งก็มี growth ค่อนข้างเยอะนะครับพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปเลือกแล้วล่ะครับ
ครับ
นะครับ
ใครที่จะขยายธุรกิจไปยังกลุ่มประเทศ CLMV
ครับ
อันนี้ก็น่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับผมนะฮะ
เห็นว่าทางบลจ.ธนชาตเองก็มีการปรับตัว
ครับ
เพื่อจะเข้าสู่ยุคดิจิทัลด้วยแล้วใช่ไหมครับ
ในส่วนที่เราทำเว็บที่เพื่อการซื้อขายอันนี้เรามีมานานแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าในส่วนที่จะต้องกลับไปมองว่าเอ๊ะโลกวันนี้เนี่ยมันหันมาทางนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องปรับตัวเพื่อที่จะทำให้การให้บริการของลูกค้า ก็ทันสมัยขึ้น
ครับ
ก็คงเป็นอะไรที่ให้น้ำหนักในปีหน้ามากขึ้น แล้วก็คงมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ ฮะอันนี้พูดถึงมิติในการให้บริการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมิติในด้านการลงทุนล่ะครับ
ครับ จริงๆต้องยอมรับว่าในเมืองไทยอาจจะไม่ชัดเท่าในเมืองนอก
อืม
นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นบริษัทในต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับมันก็คงเป็นแนวคิดที่จะมองหาหุ้นที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลพวกนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งก็อาจจะเป็นพวกหุ้นทางด้านเขียนแอปพลิเคชันก็ดีหุ้นที่ให้
ครับ
service ทางด้านแอปพลิเคชันก็ดีนะครับ พวกนี้ก็เป็นอะไรที่เรามองหาแล้วเอากลับมานำเสนอให้กับผู้ลงทุนครับ
ครับอย่างมิติการลงทุนเห็นคุณบุญชัยเคยพูดถึงเทรนด์เกี่ยวกับ
ครับ
Internet of Things
ครับ
อันนี้ก็ยังเน้นเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
คือโลกไปมันไปทางนี้นะครับคุณยุทธนา
เป็นเทรนด์ของโลกเลย
ครับเพราะว่าถ้าเราจะสังเกตเห็นเนี่ยธุรกิจใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันเป็นธุรกิจที่หนึ่งคือเห็นโอกาสและช่องว่าง แล้วก็สามารถพัฒนา Services อันนั้นเนี่ยมาตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้
ครับ
อย่าง Uber อย่างเงี้ยนะครับ
อา
อย่าง Airbnb ซึ่งเป็นการหาจังหวะว่าใครมีที่พักว่างแล้วก็มา match กับคนที่อยากจะมาพักนะครับ
ครับ
ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับพวกเทคโนโลยีทั้งนั้น
ก็ยังเป็นธีมสำคัญในปีหน้านะครับ
นะครับ ผมว่าจะเป็นธีมสำคัญในอีก 3-5 ปีเลยนะ
ไม่ใช่แค่ปีหน้าปีเดียว
ใช่ครับ เพราะว่าไอ้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับไอ้สมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือตัวกลางที่สำคัญที่เชื่อมต่อในการให้บริการต่างๆ
ครับ ครับ
ซึ่งทุกคนก็จะต้องใช้บริการผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือจะเป็น iPad Galaxy อะไรเงี้ยนะครับ ก็ดูจากพวกนี้แล้วก็หาข้อมูล เพราะฉะนั้นการ
ครับ
provide หรือการจัดให้มีสิ่งเหล่านี้นะครับ
อืม
ก็เป็นอะไรซึ่งผมคิดว่าโลกจะพัฒนาไปทางนี้เยอะมาก
ครับ
นะครับ
ครับแล้ว Healthcare เนี่ยตกลงยังอินอยู่หรือว่าเอาไปแล้วครับคุณบุญชัย
ครับ อย่างที่เรียนอยู่ในรายการนี้ตลอดนะครับมันก็เป็นเทรนด์สองอันก็คือเรื่องอายุของคนซึ่งสูงอายุขึ้นทุกวัน
ครับ ครับ
อันนี้เป็นสัจธรรม ซึ่งมันคงไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาตัวเองนะครับ ในอนาคตมันก็จะมีมากทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
แล้วก็ในปัจจุบันแม้กระทั่งหนุ่มสาวเนี่ยเขาก็หันกลับมาดูแลตัวเอง
ครับ อา
มากกว่าสมัยรุ่นเรา
หันมาสนใจเรื่องสุขภาพเรื่องอาหารการกิน
ความสวยความงาม
ความสวยความงาม
ครับครับ
Healthcare Sector ก็ยังไม่เอาใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าไม่เอานะครับ
อา
แต่ว่าต้องยอมรับว่า sector นี้เป็น sector ที่เกี่ยวข้องกับการคิดค้น
ครับ
เกี่ยวข้องกับโอกาสก็คือ high risk high return
ครับ
คือเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็มีโรคใหม่ๆเกิดขึ้น เมื่อเราเป็นเราก็ต้องพยายามรักษา
ครับ
เราต้องพยายามค้นคว้าวิจัย
นะครับดังนั้นมิติการลงทุนเนี่ยในปีหน้าก็ยังเน้นเทรนด์เกี่ยวกับดิจิทัล
ฮะ ครับ
แล้วก็ยังไม่ทิ้ง Healthcare Sector นะครับ
ครับผม
นะฮะยังเป็นธีมที่ต้องตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ฮะฮะฮะ
มาถึงช่วง 50 เมตรสุดท้ายสำหรับ LTF RMF แล้วครับคุณบุญชัยครับ
ครับ ครับ ครับครับผม
อยากจะขอกรณีศึกษา กอง LTF RMF เด่นๆจากทางบลจ.ธนชาต
ครับ
ปิดท้ายซะหน่อยได้ไหมครับ
ครับถ้าเป็น LTF ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นไทย
ครับ
นะครับเราก็แนะนำธนชาต LTFD
กองทุนเปิดธนชาตหุ้นระยะยาวปันผลเหรอครับ
ครับผมครับ
อ่า
อันนี้ก็เนื่องจากมันคลุมหุ้นทั้งตลาด
ครับ
นะครับก็จะทำให้เราเลือกโอกาสในหุ้นหลายๆตัวซึ่งมีทั้งขนาดกลางขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็ก
อืม
นะครับปีที่แล้วเนี่ย index เนี่ยบวก15 กลุ่มนี้อาจจะบวกแค่12นะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าปีนี้เนี่ยจนถึงเดือน พฤศจิกายน
ครับ
index -9 นะครับอันนี้ -5ครับปี56นี่
อืม อ๋อก็ยังชนะตลาดนะ
index -6อันนี้บวก 4เนื่องจากมันคลุมหุ้นทั้งตลาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกหุ้นได้ดีเราก็มีโอกาสที่จะชนะตัว
ครับ อืม
benchmark หรือว่าดัชนีมาตรฐานนะครับ
ตัว TLTFD หรือว่ากองทุนเปิดธนชาตหุ้นระยะยาวปันผลของบลจ.ธนชาตกองนี้
ครับ ครับ ครับ
ได้ดาวจาก Morningstar ด้วยใช่ไหมครับ
เราได้4ดาวนะครับนะฮะจริงๆดาวก็จะมีการปรับเป็นระยะระยะ
อ๋อ ครับ
ครับผม
นะได้4ดาวจาก Morningstar ด้วยสำหรับกองนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ขออีกสักกอง2กองครับคุณบุญชัยครับ
ถ้าเป็น RMF เนี่ยนะครับแนะนำ T-Low Beta นะครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นหุ้นไทยเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็ลงในหุ้นที่มีเบต้าต่ำๆอันนี้เราก็คุยกันมานานนะครับ
ครับ
กองนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงพฤศจิกาตลาด-9ใช่ไหมครับ
ครับ
กองนี้บวก
อื
3 นะครับปีที่แล้วตลาดบวก15ตัวกองนี้บวก 20ครับปี 56 -6ตลาดนะฮะ
ม โอ้โหชนะ อ่า
SET Index อันนี้บวก10
ครับ โอ้ชนะโอ้ชนะมา
ชนะ3ปีรวด
3 ปีรวดเลยนะ
นะครับจริงๆก็ต้องเรียนว่าแม้กระทั่งจากต้นปีจนถึงล่าสุดนะครับหมายถึงว่าก็คงทราบว่า2อาทิตย์นี้ในเดือนธันวาหุ้นตกมาเยอะถูกไหมครับ
อืม ครับ
ก็ประมาณ-13 14เลยนะครับ
อืม
กองนี้ยังอยู่ที่บวกลบ0
ครับ
ก็เรียกว่าพานะครับก็ถือว่าเอาตลาดไปตั้ง10
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะก็ต้องเรียนว่าหุ้นลักษณะที่เป็น low beta เป็นหุ้นที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ
เอ๊ะข้อมูลจาก Morningstar สำหรับกอง T Low Beta RMF ที่คุณบุญชัยคุยให้ฟังเนี่ย
ครับ ฮะฮะ
ทาง Morningstar บอกว่าเป็นกองทุนหุ้นไทยที่ผันผวนต่ำ
ครับ
ผลตอบแทนย้อนหลัง1ปีอันดับ
ครับใช่ครับ
1 ในกลุ่มไทย Equity RMF เลยนะ
ใช่ครับ
เขาบอกว่ากองนี้พิเศษตรงที่แม้ลงทุนในหุ้นที่เรียกว่าผันผวนต่ำแต่ผลตอบแทนยังคงน่าสนใจ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้เป็นผลตอบแทนต่ำตามความผันผวนที่ต่ำไม่ใช่นะ
ครับ ใช่ครับ
ผลตอบแทนสูงแต่ผันผวนต่ำนะ
ครับครับจริงๆจริงหุ้นไทยมี600กว่าตัวนะครับมันก็ไม่ใช่หุ้นทุกตัวที่จะแย่ไปหมด
พี่ ครับ อ่า
นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนคือมันก็มีหลายๆธุรกิจที่มันก็เราก็ต้องใช้ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ตามถูกไหมครับ
อ่า ครับ อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างสะท้อนออกมาได้ชัดเจนว่าไม่ว่าตลาดจะเป็นยังไงก็ตามก็สามารถเอาได้
อ่า ครับ
นะ ครับ
Morning Star บอกว่ากองเนี้ย T Low Beta RMF ของบลจ.ธนชาตเนี่ย
ฮะฮะ
พิสูจน์จากผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปี
ครับ
เอาชนะกองทุน RMF หุ้นไทยทั้งอุตสาหกรรมได้นะฮะ
ครับ
อันนี้ข้อมูลจนถึง 30 กันยายน 58 จาก Morning Star นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
โอ้กองนี้ก็เป็นหน้าเป็นตา
ก็เป็นก็
อีกกองหนึ่งนะ
ใช่ครับนะฮะ
แล้วกองประเภทที่ไปลงต่างประเทศล่ะครับ
ครับจริงๆก็อยากจะแนะนำเป็น global EQ นะครับ
T Global EQ ล่ะครับ
ครับเพราะว่าเราก็คลุมหุ้นทั้งโลกนะครับ
ครับ
คือในช่วงเวลาหนึ่งๆผู้จัดการกองทุนก็สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนภูมิภาคที่เขาเห็นว่ามีความน่าสนใจโดยเปรียบเทียบนะครับ
ครับ
Global EQ อาจจะดูไม่ตื่นเต้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าต้องยอมรับว่าโลกมันหมุนเร็ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละภูมิภาคมันก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันไปมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกลักษณะที่คลุมแล้วก็ให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาสับเปลี่ยนเองเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ผมคิดว่าจะได้ประโยชน์กับผู้ลงทุนมากกว่าเราทำเองนะครับก็แนะนำ
ครับ
Global EQ
ครับ
นะครับปีนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึง3พฤศจิกาเนี่ยบวก
อา
3นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยบวกแค่1นะฮะก็ต้องยอมรับว่ามี2ปีในตลาดโลกมันผันผวนหนัก
ครับ แต่ปีนี้ก็ดีขึ้นนะ
ครับบวก3ครับ
ครับแล้วปีหน้าจะดีขึ้นอีกไหมครับ
นะครับ ปีหน้าก็คงน่า จะดีแต่ว่าต้องยอมรับว่าตลาดโลกเป็นตลาดที่พัฒนาแล้ว
ครับ
เราจะเห็นหวือหวาแบบตลาดไทยนี่คงจะไม่ใช่นะครับแต่ว่าอย่างน้อยผมคิดว่าผลตอบแทนก็น่าจะเป็นบวก
อืม ครับ
นะครับ
นะฮะอันนี้คือ3กองเด่นๆอย่างน้อยนะครับจากบลจ.ธนชาตนะครับ
ครับผมครับผม ครับ
กอง TLTFD
ฮะฮะ
นะครับกอง T Low Beta RMF
ครับ ครับ
แล้วก็ T Global EQ จากบลจ.ธนชาตนะครับ
ครับผม ครับ
ถ้าสนใจอยากจะสอบถามหรือขอความรู้เพิ่มเติมจากบลจ.ธนชาต
ครับ
ติดต่อได้ผ่านทางช่องทางไหนยังไงบ้างครับ
ก็ที่บลจ.หรือที่ธนาคารธนชาตทุกสาขาครับ
ครับบลจ.ธนชาตนะครับ
ครับ
021268399 แล้วกด0นะครับ
ครับผม
021268399 แล้วกด0 หรือติดต่อได้ที่ธนาคารธนชาตจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ ครับผม
1770 นะครับ
ฮะฮะ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณบุญชัยครับ
ขอบคุณนะครับครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบลจ.ธนชาตนะครับให้เกียรติมาคุยมาให้ความรู้แล้วก็มาฝากนะครับกอง LTF RMF เด่นๆจากทางบลจ.ธนชาตให้เราเอาไว้เปรียบเทียบแล้วก็ทำการบ้านดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 เราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปทาง FM 101 แห่งนี้ครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ติดตามรับชมรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับเอาไฮไลท์ของงานสัมมนาประทีปทัศน์สู่ความร่ำรวยและมีความสุขโดยท่านดร.ประทีปตั้งมติธรรมจากศุภาลัยและดร.สุวรรณวลัยเสถียรผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีมาฝากกันด้วยติดตามให้ได้ครับรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองพรุ่งนี้ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาทางช่อง Cat Channel ของกสท.โทรคมนาคมดาวเทียม C แบนจานดำ PSI ช่อง 90 หรือสามารถชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราด้วยเชิญได้เลยนะครับ เวลาหมดแล้วครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อาคาร 1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน